บิว บิว
โอ้ยมันยังไง
มึงต้องฝึกเป็นคนตาบอด
เพื่อหยังก็กูไม่ได้อยากเป็นคนตาบอดแหม
เอาจ้า เวลาที่มึงตาบอดขึ้นมาอีหลีมึงสิได้รับสภาพมึงได้ไง เร็ว เริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อนนี่มึงเศร้าเล่นโทรศัพท์มึงนี่แล้วมึงหัดหลับตาให้มันในการหาหน้าที่นี่
เอ้า
ลองมึงเพื่อนอีหลี
บ่ได้วะ
อย่างแรกกูได้ยินมาว่าคนตาบอดเขามีสัมผัสพิเศษ
หลับตา
หลับตา
มึงต้องเปิดมัน
เริ่ม
2 3 5ผิดว่ะ
โอ้ยเอาไหมมึงฟุกหรือเปล่าอ่ะกูยีไทย
เอา2 1 4เถือกว่ะกูเถือกว่ะ กูเถือกมันบ่
มึงรับตาแท้
2มึงต้องหัดใส่มือแทนตา
เอาหนาวที่ล่ะ บ้าว่ะ ปาด ปาด คือแย่แต่ ปาด ดากได้มาสบแต่ บักดง
จะได้หวานจะมันก็ดีหัว
กูเหม็นเหล่า แต่ละหนา แต่ละหนาคนน่ะ ปาด มันบ่เนี่ยจ้า
3มึงต้องจดจำสภาพแวดล้อมของชีวิตประจำวัน
กูบ่อยากจดจำหรอกกันจริงแวดล้อมเป็นแบบ
ต้มไก่จานหัวบิว เอาขันมาเจ๊กับเปิดเบิ้ง
มันใจ100% นี่แหละห้องน้ำ ไอ้ห้องน้ำโจเขาเปลี่ยนไว้แต่
มึงก็ไปสนเขาอยู่เป็นมูลเลยนี่
4ถ้ามึงสิตาบอด มึงต้องบอดแบบเซียน
จับไก่มาตัวหนึ่งไป ไม่แก่มันเลยเอาไป
เอา
ไป
พอใจสูไป
สุดท้าย รสชาติของอาหาร ขึ้นอยู่ที่จิตวิญญาณ
แม่นบ่
แม่น
เอ๊ะโอ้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  โอ้ โอ้
บ่สั่นกระดวง
แซ่บบ่
เก็ม